พามาดูปราสาทขนมปังพี่น้อง สวยปะ อุ้ย ถอยมาจนสิส้นแล้วเนี่ย สิหามุมกว้างถ่ายรูป เฮ็ดจากขนมปังค่ะ แล้วมาดูใกล้ๆกัน ขนมปังกับน้ำตาล เขาจะมีทุกปีนะคะ ตรงนี้ ช่วงคริสต์มาส เดี๋ยวแม่น้อยสิพาไปเบิ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูม้านะคะ ใจเย็นๆ ม้าตัวใหญ่ อู้ ราคาหลายแสน เป็นหลาย ราคาแพง โทรถามพ่อใหญ่ว่าเขาเฮ็ดทั้งหมดเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่ง นี่ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ แล้วก็จะมีขายของที่ระลึก แม่น้อยก็อุดหนุนโดยการซื้อกาแฟ ซื้อขนม เพราะว่ารายได้ก็หมุนเวียนเนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าเฮาบ่ได้เสียตั๋วเข้ามา เป็นการเที่ยวฟรี แต่เฮาก็อุดหนุน เพื่อให้เขาได้มีรายได้เข้ามานะคะ แม่น้อยกินกาแฟดำ ตามด้วยขนม แล้วก็จะมีอันนี้ค่ะ ทองม้วนนะคะ ทองม้วนชิ้นนี้ 15 บาท 15 บาท โอ้ 15 โครนก็อยู่ที่ เดี๋ยว ก่อนนะ 3 15 ประมาณ 50 กว่าบาท แต่คิดเป็นเงินไทย ชิ้นนี้นะ ประมาณ 50 กว่าบาท ขนมตัวนี้อยู่ที่ 100 นิดๆ 100 บาทนิดๆ กาแฟอยู่ที่ 60 กว่าบาท ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนาะ ถ้าคิดเป็นบาทนี่ก็ถือว่าบ่แพง เพราะเฮาสนับสนุน แล้วก็ส่งเสริมให้มีเงินหมุนเวียนนะคะ มี Wi-Fi ให้พร้อมค่ะ มี Wi-Fi ให้ด้วย ฟรี Wi-Fi ด้วยนะคะ โทรไปบอกพ่อใหญ่ว่าเสร็จแล้ว อุ้ย เธอเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้ว ซิมมันทองม้วนให้เบิ่ง บางคักบางแน่ หอมเนยแต่บ่หวานนะคะ ครั้งแรกที่กินทองม้วนฝรั่ง เดี๋ยวขอพักผ่อนชิวๆก่อนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ จิบกาแฟเสร็จแล้วนะคะ พาพี่น้องย่างยืดแข้งยืดขา ศิลปกรรม ข้างฝาผนัง กระป๋องโค้กพี่น้อง กระป๋องแฟนตา เขาเจ้าก็มาเฮ็ด มันต้องคนที่มัก เขาเอิ้นหยังอะ บ่แม่นคนที่มัก คนที่มีอารมณ์ศิลปะ ศิลปิน เข้ามาชมเนาะ นี่เลย มันเดินทะลุกันได้ค่ะ มีสองชั้นนะคะ แต่แม่น้อยสิบ่ขึ้นไปชั้นบน ถ้วยจานสมัยโบราณ ปี 1955 ถึงปี 1957 ตัวนี้ ปีนี้ 2000 เท่าใด ประมาณ 50-60 ปีที่ผ่านมาเนาะ 1954 50 ประมาณ 50 ปี อันนี้ก็ประมาณ 50 ปี บ่ถือว่าโบราณเกิน ยังอยู่ประมาณ 40-50 ปีพี่น้อง ลวดลาย อันนี้อยู่ประมาณ 40-50 เบิ่งสีสัน เบิ่งลวดลายของเขาเจ้า ในแต่ละสมัย
Då var ni upp till hotellet så syns vi sen i eftermiddag där. Så. Jag tog det lätt. Oh. Jag var inte långt, men man kan tycka att det låter känns som att de
Ja.
Vi går och tittar här och sen så syns vi.
เดี๋ยวจะไปเบิ่งห้องอื่นต่อ ขายของที่ระลึกนะคะ มาดูลวดลายในการถักนะคะ <coughs> คนสวีเดนนี่เขาเจ้าก็สิถัก เย็บปักถักร้อยค่ะ อันนี้คือลวดลายต่างๆที่นำมาโชว์นะคะ แต่ละแบบ แต่ละลาย นี่คือเป็นงานถักค่ะ ถักกับเข็มโครเชต์ถักกับเข็มโครเชต์ต่างๆ งามอยู่เด้อล่ะพี่น้อง ตอนแม่น้อยมาสวีเดนใหม่ๆแม่น้อยได้ถักที่เหลือจากแม่พ่อใหญ่นะคะ เลาตายแม่น้อยไปเก็บบ้าน แม่น้อยก็มาเฮ็ดหลายอย่างอยู่เด้อค่ะ ได้เหลือจากย่า ย่าเป็นคนมักถักพ่อใหญ่ว่า แม่น้อยก็มาถักที่รองกอกรองแก้ว นู่นนี่นั่นหลายอยู่เด้อ ถ้าผู้ใดติดตามคลิปแม่น้อยใหม่ๆเนาะ อันตอนเฮ็ดคลิปใหม่ๆนี่ค่ะ แต่ละลาย เอาไปดัดแปลงเฮ็ดเป็นเสื้อได้เด้นี่พี่น้อง ถ้าคนมีหัว ซุมื้อนี้แม่น้อยบ่มันละค่ะ แต่ก่อนคันเว้าเรื่องงานถักนี่โอ้ย เติบอยู่ แม่น้อยก็จะไปเข้าห้องน้ำ แล้วเราสิออกไปเที่ยวต่อนะคะ